สวัสดีครับ กับ konnonplay ติดข้างกระดูก L นะ L 3 4 5ประมาณนี้นะประมาณที่เห็นเนี่ย ประมาณนะประมาณนี้ แล้วก็ติดข้างกระดูก กดติดข้างกระดูกประมาณนี้แล้วก็ไล่ลงมา ไล่ลงมาที่ตรงที่บอดเลือดนะ แล้วก็ ลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็จะลงข้าง นี้ครับ ถึงข้อพับเงี้ย ทั้งหมดนี้ต้องคลายหมดนะถึงขาเลยนะครับ แต่อาการนี้คืออาการเป็นเดือนแล้วฮะ อักเสบนะฮะอักเสบต้องกดเบาๆจริงๆแต่ว่าอันนี้รักษาครั้งเดียวไม่ได้นะต้องทยอย วันนี้คาดการณ์ว่ามาเมื่อกี้คือประมาณ ความเจ็บอยู่ที่ประมาณ 100% อ่ะวันนี้ก็คงอาการ ดีขึ้นนะประมาณสัก 30% ได้อะนะครับ ครับกดประมาณนี้ ไม่เกิน5กิโลนะไม่เกิน5กิโล ส่วนต้นขานะครับ ต้นขา กดที่ ต้นขาได้เลยนะฮะต้นขาลงมา เส้นบนนะ เส้นบนจนถึงข้อเข่า นะครับ ตำแหน่งนี้เลย ก็ กดลงนะครับ นับ1 ถึง 10ครับ เนี่ยกดลงข้างเนี่ยตั้งแต่นี้ลงมา มันจะมีประมาณ3เส้นเงี้ย ลงมาเงี้ยลงมา ถึงข้อเข่านะครับเส้นกลางต้องแก้เลยนะ กดลง กดลงจากนี้ถึงนี้นะครับ